ห้า วิธีนะคะในการลดสะโพกแบบง่ายง่ายง่ายที่สุดเลยนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องของสะโพกใหญ่ไม่มั่นใจใส่กางเกงยีนไม่ได้ วันนี้มาฟังกันเลยค่ะ ใครมีปัญหาแบบนี้นะคะ แน่นๆสะโพกผายขาใหญ่ใส่กางเกงไม่มั่นใจนะคะ เริ่มมีเซลลูไลท์แล้วบีบออกมาปุ๊บโอ้โห มีคลื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับ ห้า วิธีในการลดสะโพกแบบง่ายๆกับหมอกันนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ คุมอาหารนะคะ วิธีนี้สามารถทำได้เองเลย ควรจะทานในกลุ่มของอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์โปรตีนนะคะ ที่ปรุงด้วยวิธีการต้มย่างหรือว่านึ่งนะคะ ข้อสองค่ะก็คือการออกกำลังกายนะคะ โฟกัสไปที่การลดสะโพกนะคะ เราจะต้องเน้นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการ squat นะคะ หรือว่าการปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะข้อที่สามค่ะ ก็จะมีกลุ่มของเลเซอร์นะคะ ที่ช่วยในการลดไขมันสลายไขมันและกระชับผิวนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือว่าตัว M-Firm ของเรานะคะ ที่สามารถลดไขมันได้นะคะ และก็กระชับกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ ทำให้สะโพกของเรานอกจากจะเล็กแล้วก็ยัง firm ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใครนะคะ ลองมาทุกวิธีแล้วไม่สามารถลดได้จริงๆ อยากได้วิธีที่ลดอย่างปลอดภัย รวดเร็วและเห็นผลนะคะ สามารถทำการดูดไขมันได้เลยค่ะการดูดไขมันบริเวณสะโพกนะคะ ก็เป็นบริเวณที่คนไข้นิยมมาก หลังทำก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ แล้วก็ยังสามารถออกกำลังกายได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของสะโพกนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้นะคะ ว่าเราควรจะใช้วิธีไหนในการลดดีนะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ทั้ง Facebook Fat Center และใน ไลน์ Fat Center นะคะ เดี๋ยวก็รอใน episode ต่อไปนะคะว่าหมอจะมาให้ความรู้ดีๆ และสาระดีๆในเรื่องอะไรบ้างนะคะ รอติดตามใน Fat Center ค่ะ